สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำท่านผู้ฟังทุกท่านมารับฟังเคล็ดลับการขอคู่ถอนคำสาบาน ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟังใช้พิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองยังไม่เจอเนื้อคู่ แล้วอยากจะมีคู่ ก็ลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ให้เรานำดอกบัว 9 ดอก ไปถวายพระพุทธรูป ปางประทานพรในวันศุกร์ ถวายเวลาใดก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้ทำจิตใจให้สงบ ตั้งใจ ตั้งสติให้แน่วแน่ แล้วกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ หลังจากที่เรากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้ว ให้เราอธิษฐานว่า หากภพชาติใด ข้าพเจ้าได้เคยสาบานร่วมรักกับใครไว้ ขอให้คำสาบานเป็นโมฆะ และขอให้คู่ในอดีตชาติ ปลดปล่อยข้าพเจ้าให้หลุดจากบ่วงกรรมทั้งปวง ไม่ขอผูกกรรม อโหสิกรรมต่อกัน และขอเปิดทางให้คู่ครองในชาตินี้ได้มารักมาดีต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอยกบุญกุศลที่ทำในวันนี้ให้ท่านทั้งหมด ขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี และมีความสุข ไม่ต้องทุกข์ที่ติดต้องตามข้าพเจ้าตลอดไป ท่านผู้ฟังคะ นี่คือเคล็ดลับการขอคู่ถอนคำสาบานค่ะ และอีกอย่างหนึ่งให้เราทำบุญบ่อยๆค่ะ แล้วถ้าอยากเจอคู่ดีและเร็วอีกทางหนึ่งก็คือ ให้ปล่อยนก 6 ตัว แล้วชีวิตของเราก็จะเป็นอิสระจบจากความรักที่ไม่ดีค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่อยากเจอเนื้อคู่ของตัวเอง ก็ให้ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ เผื่อว่าเราจะได้เจอเนื้อคู่ของเราจริงๆในชาตินี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ